มาถึง EP ที่ 30 แล้วนะคะ ที่ส้มแปลที่ท่านปัญญากราภิกขุ ท่านเทศเวลาเดินทางไปถึงเมืองไหนเมืองไหนก็ตามนะคะ ถ้าท่านมีโอกาสท่านก็จะขึ้นมาเทศให้ญาติโยมที่มารอท่านเนี่ยได้ฟังกัน วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ท่านเทศเอาไว้ดีมากๆเลยค่ะ ลองไปฟังกันดูเลยนะคะ
We are expecting ourselves happiness.
พวกเราต่างก็หวังว่าเราจะมีความสงบสุข
And our message, our key is to
และ กุญแจหลักที่อยากจะแบ่ง ปันให้กับพวกเราทุกคนก็
share with you the way to happiness,
คือวิธีที่จะมีความสงบสุข
which is practicing mindfulness.
โดยการฝึกสตินั่นเอง เชื่ออาตมา
Believe me, this is not for Buddhists.
เถอะนี่ไม่ใช่เฉพาะชาวพุทธเท่านั้น
We practice
พวกอาตมาฝึกสติทุกวันเลย
mindfulness every day.
แต่แน่นอนว่านี่ไม่ใช่
But this is not for Buddhists.
เฉพาะชาวพุทธ
It's for all beings, because
เท่านั้นนะแต่มัน เหมาะสำหรับทุกคนเลย
your breath is
เพราะพวกเราต่างก็มีลม หายใจกันทั้งนั้น
with all of you.
การฝึกสติก็เลยไม่ใช่แค่เฉพาะชาวพุทธนะ
It's not just for the Buddhists, right? It's for all humans, all beings.
มันสำหรับทุกคนเลยล่ะ
All we need to do is just
แต่เรา จำเป็นที่จะต้องให้ความสนใจกับมัน
pay attention to it.
อาตมามาที่นี่ ไม่ได้ต้องการที่
And we are not here trying to convert anybody.
จะให้ใครเปลี่ยนศาสนานะ
We are here trying to raise that awareness of peace
เพียง แค่อยากให้พวกเราตื่นรู้เรื่อง ความสงบ
and to tell you all that loving kindness and compassion is
สุข และอยากให้โลกนี้มีแต่ความรักความ เมตตาแล้วก็
a must
ความเห็นอกเห็นใจกัน
in this world. Without loving kindness, without compassion,
เพราะถ้า ไม่มีความรักความเมตตาความเห็นอกเห็นใจกันนะ
there will be no peace.
มันก็ไม่มีทางที่จะมีความสงบสุขได้หรอก ถ้าเราลองรักใครสัก
If you can love the person who hated you,
คนที่ เขาเกลียดเรา ล่ะ
who hurt you the most,
หรือคนที่ทำให้เราเจ็บที่สุดเลย
that is loving kindness.
นั่นแหละคือความรัก
That is compassion.
คือความเมตตา คือความเห็นอกเห็นใจ
If you can forgive that person, that is loving kindness.
ถ้าเราสามารถที่จะ ให้อภัยได้นะ นั่นก็คือความรักและความเมตตาเช่นกัน
But how many of us that
แต่จะมีใครสักกี่คนล่ะที่สามารถทำได้
actually can do that?
เพราะว่า
Because usually we just love the one we like.
ปกติเราก็จะ รักเฉพาะคนที่เราชอบเท่านั้น
That is when we call love.
และนั่นก็ คือเวลาที่เราเรียกว่าความรัก
And the word love is so easy to be said,
และคำว่า รักเนี่ย มันก็พูดง่ายมากๆเลย
right?
จริงไหม
I love you, I love you. We hear this every day, everywhere.
ฉันรักเธอ ฉันรักเธอ พวกเรา ได้ยินกันทุกวัน
But is it really love?
เลยล่ะ แต่มันเป็นความรักจริงๆหรือเปล่า
Or it's just a saying because this is something that we repeated over and over and over already.
หรือว่า แค่คำพูดเฉยๆ เพราะมันเป็นสิ่งที่เราพูดซ้ำไปซ้ำมาอยู่ ตลอดแบบนี้
It's become a habit.
มันกลายเป็นนิสัยความเคยชิน
Whenever you walk out
อย่างเวลาที่เรา เดินออกจากบ้าน
that house,
แล้วก็หันไปบอกแม่
I love you, Mom, I love you, Dad.
ว่าแม่รัก แม่นะรักพ่อนะ
You really mean it?
เรา หมายความอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า
Or it's just a process?
หรือเป็นแค่
Or is it just a habit of saying that
ขั้นตอนที่เราทำ ประจำติดจนเป็นนิสัย
since
ตั้งแต่เรายัง
we are young,
เป็นเด็ก
we were young,
ตอนที่เราเป็น เด็กเราก็เริ่มทำกันแบบนี้แล้ว
we start doing that already. Just like when we go to the toilet.
อารมณ์เหมือนแบบเราไปเข้าห้องน้ำ พวก เราหัวเราะอะไรกัน
Why are you laughing when I mention toilet?
เวลาอาตมาพูดถึงห้องน้ำ
Okay, I say a different thing.
โอเค งั้นอาตมาพูดอย่างอื่น แล้วกันนะ
When you go to the toilet,
เวลาที่เรา
you don't need to think of
ไปเข้าห้องน้ำเราก็จะไม่ค่อย คิดหรอกว่า
what should I do now? Should I brush my teeth?
ต้องทำอะไรตอน
And how should I brush my teeth?
นี้ จะแปรงฟันดีหรือว่าจะแปรง
We don't need to go to all that, right?
ฟันแบบไหนดี เราไม่ต้องคิด อะไรพวกนั้นเลย
All you need to do is just go to the toilet, to the bathroom, and then
เพราะสิ่งที่เราทำก็คือไปเข้าห้องน้ำ
get a toothpaste, get a toothbrush and a toothpaste, put it in and brush it.
แล้วก็ไปหยิบ ยาสีฟันแปรงสีฟันมาป้ายยาสีฟัน ลงไป
Because this is something that you have done for a very long time.
เพราะนี่คือสิ่ง ที่เราทำมาตลอดเลย
It's become a habit.
จนมันกลายเป็นนิสัยไปแล้ว
And just same thing as you drive in a car.
มันก็เหมือนกับเวลาที่เราขับรถ
When you get into that car, you don't sit there and think,
เวลา ที่เราเข้าไปในรถ เราก็คงไม่นั่ง แล้วก็คิดใช่ไหมว่าจะเริ่มขับยังไงดี
what should I start first? How should I start?
ขับแบบ ไหนดี
Okay, this is a key. I need to turn this on.
โอเค นี่คือกุญแจนะ
And this is the steering wheel.
เราจะ ต้อง
We don't need to sit there and think all that because we already have that habit.
สตาร์ท เครื่องก่อน อันนี้ คือพวง มาลัยเราไม่ต้องคิดอะไรพวกนั้นเลย เพราะว่ามันทำจน เป็นนิสัยไปแล้ว
Same thing. We don't have the habit of
และก็เหมือน กันเราไม่ได้มีนิสัยในการ ที่จะฝึกสติอยู่กับลมหายใจไง
concentrating on this breathing. Now that we need to train ourselves to have a new habit of
ตอนนี้แหละ มันก็ถึง เวลาที่จะต้องมาฝึกให้มี นิสัยใหม่
focusing here within our breath.
โดยที่จดจ่ออยู่กับลมหายใจของเรา
That is a new practice to replace the old habit,
ฝึกให้มันเป็นนิสัยใหม่แทนนิสัยเดิม
which is not paying attention to the breathing.
ที่เราไม่เคยสนใจลมหายใจเราเลย
That's it.
แค่นี้ เลย
If you want to change the old habit, you have to have a new habit,
ถ้าเรา สามารถที่จะเปลี่ยนแปลง นิสัยเราใหม่ได้ นะ
a good one.
ให้เป็นคนที่ ดีขึ้น
Just like me when I ordained to become a monk,
อย่างตัว อาตมาเองนะตอนที่บวชเป็นพระ
as Asian,
เนี่ย
when we sit on the table, on the chair, we always like shake our
ด้วยความเป็นคนเอเชียเราก็จะนั่ง บนเก้า อี้
leg like this,
แล้วก็ชอบนั่งสั่น
right?
ขาอะไรประมาณนี้
Do you have that habit?
มีใครทำกัน แบบนี้บ้างไหม
Yeah, just like no music, no nothing, but just like this
โดยที่ ไม่ได้เปิด เพลงไม่มีอะไรเลยนะ
all the time.
แค่นั่งแบบนี้แหละ ตลอดเลย
And then when I ordained to become a monk, and then when I sit on that,
และพออาตมา บวชมา เป็นพระ เวลาที่
around the table, and then I eat, and then one of my
อาตมา นั่ง ฉันข้าวนะ ก็จะมีเพื่อนอาตมาคนนึง
friends, she
เห็นแล้วเขาก็ถามอาตมาว่า
asked me, Sue is venerable,
พระอาจารย์
what are you doing?
ท่านทำอะไรอยู่น่ะ
I say, I'm eating.
อาตมาก็เลยบอกว่ากำลัง ฉันอยู่
And then she smiled.
แล้วเขาก็ยิ้ม
And then later,
แล้ว
she asked me again, Sue, what are you doing?
ก็ถาม อาตมา อีกครั้งนะว่า พระอาจารย์ท่านกำลัง
I said, I am eating.
ทำอะไรอยู่
I'm not doing anything.
อาตมาก็บอกว่า กำลังฉันอยู่
And I start to question myself, why is he keep asking me this twice?
ไม่ได้ทำอะไรเลย ตอนนั้นอาตมาก็เริ่มถามตัวเองแล้ว ทำไม
And then I keep
เขาถึงถามอาตมาถึง 2 ครั้งนะ
checking from top of my head to the bottom of my feet.
ตอนนั้นก็เลย ตรวจสอบตัวเองตั้งแต่หัวจรดเท้า
And I'm eating here.
เลย ว่าตอนนี้ก็กำลังฉัน ข้าวอยู่กำลังนั่งบนเก้าอี้
I'm sitting on the chair. I'm not doing anything.
ก็ไม่ได้ทำอะไร เลยนะ
And I look down and
และพอก้ม ลงดูนะ
I see this.
ก็เลยเห็น ว่า
My right
เท้าขวา
leg
เนี่ยขาขวาเนี่ยมันกำลังสั่นอยู่
is shaking, vibrating.
พออาตมาเห็นนะ
And I pointed it and I looked at her
ก็เลยชี้ ไปที่ขาอาตมานี่ แหละให้เธอดู
and she said, yes.
เธอก็บอกว่าใช่
I said, okay,
อาตมาก็เลยคิดว่าอ๋อโอเค
thank you.
เข้าใจละ
From there, and I think I said,
ต้องขอบคุณเลยล่ะ
you are now a monk.
แล้วเธอก็บอกว่าตอนนี้พระอาจารย์เป็นพระแล้วนะ
Just Newly ordained,
เพิ่งบวชมาใหม่ๆ
right?
เลยใช่ไหมล่ะ
I still have the old habit
อาตมาก็เลย ยังมีนิสัยเดิมๆ
that I need to get rid of.
ที่จำเป็นที่จะต้องกำจัดมันทิ้งไป
And then from there, I promised myself that
และตั้งแต่ ตอนนั้นจนถึง
I will get rid of this.
ตอนนี้นะ
I will never let this happen
อาตมา ก็ให้สัญญาตัวเองเลย ว่า
for the rest of my life.
จะไม่ให้มันเกิดสิ่งนี้เกิดขึ้นอีกแล้วตลอด
And then every single time when I sit down,
ชีวิต และทุกๆครั้งที่อาตมานั่งลงนะ
I use my hand, right hand, and I grab this knee.
อาตมาจะ ใช้มือขวาเนี่ยจับที่หัวเข่าเอา ไว้แล้วก็
And I tell myself, I made a vow, I will not do this, I will not do this, I will not do this.
บอกตัวเองว่า จะไม่สั่นขา อีก จะไม่สั่นขาอีก จะไม่สั่นขา
Right after I stop that
อีก หลังจากนั้นก็
saying
พอหยุดพูด
within my head, it's vibrating.
ขาก็เริ่มสั่นเลย
And then I grab it
แล้วอาตมาก็จับหัวเข่าอีกแล้วก็
and say, no,
บอกว่าไม่
don't move.
ห้าม ขยับ
And then for
หลังจากนั้น น่าจะประมาณ
maybe a minute or two, it starts to vibrating again.
1 หรือ 2 นาที
And I keep holding it.
มันก็เริ่มสั่นอีก
I keep telling myself, no, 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 no.
อาตมาก็จับเข่าเอาไว้ แล้วก็ พูดกับตัวเองซ้ำๆว่าไม่ ไม่ไม่
Keep doing that every single time, because when it's vibrate, it come up to my head and tell me that you're doing it.
ทำแบบนั้นอยู่ตลอด เวลาเลยเพราะ ว่า มันสั่นเอง ตลอดเลย มันสั่นไปที่หัวแล้วก็บอกให้อาตมาสั่น ขา
And I keep holding it.
อาตมาก็ห้าม ตัวเองไว้จนวันหนึ่ง
One day it's gone completely.
มันก็หายไปสนิทเลย ตอนนี้ก็กลายเป็นนิสัย
Now I have a new habit
ใหม่ไปแล้ว
of not shaking my leg anymore.
เลิกสั่นขาไปเลย
That's how we change
นั่นก็คือวิธีที่เราจะเปลี่ยนนิสัยเดิม
the old habit. So if you have any type of
ถ้าเรามี
habit that is not nice,
นิสัยอะไรก็ตามที่มันไม่ ค่อยดีนะ
we need to get a new one, which is the best one, a better one to replace it.
เราจำเป็นที่จะต้อง สร้างนิสัยใหม่ ให้มันดี กว่าอันเดิมแทนที่
You have to do that over and over within 64 days
อันเดิม เราต้องทำซ้ำไปซ้ำมา
continuously without
ทำต่อเนื่องไปเลย 64 วันโดยที่
anything interfere or stop
ต้องไม่มีอะไรมารบกวนหรือว่า ขัดขวาง
in between for you to have a new habit.
ระหว่าง การที่เรากำลังสร้าง นิสัยใหม่อยู่นะ
How many of us here getting up at 4 a.m.?
มีใครในที่นี้บ้างที่ตื่นตอนตีสี่
1, 2,
1 2
3. What are you doing at 4 a.m.?
พวกเราทำอะไรตอนตีสี่
Huh? Oh, you work.
อ๋อทำงานเหรอ
Meditate.
ทำสมาธิเหรอ
Who's in here that wake up
งั้นใคร ในที่นี้บ้างตื่นขึ้นมา
that early just to meditate?
เพื่อที่จะทำสมาธิ
Just one person out of 1,000 person, 2
ก็คือมี แค่1 คนจาก 1,000 คน
people. <laughs>
อ๋อ 2 คน
Okay, so it's
โอเคก็คือ
because you work, you have to get up.
ต้องไปทำงานก็เลยต้อง
Okay.
ตื่นเร็ว
Now, what if the alarm goes off?
แล้วพอ เสียงนาฬิกาปลุกมัน
For most of you, you have to go to school and you have to do a lot of things.
ดัง ส่วน ใหญ่เราก็ต้องไปโรงเรียน แล้วก็มีอะไรต้องทำมากมาย
When the alarm goes off, what would you do?
เลย และเวลาที่นาฬิกาปลุกมัน ดังพวกเราทำอะไรกัน
Hit that snooze button?
กดปุ่ม snooze ใช่ไหม
Yeah? Especially this season.
โดยเฉพาะ ช่วงฤดูนี้เลยแหละ
It's so cold and warm.
เพราะมันหนาว แล้วก็ในบ้านเรามันก็อุ่นมากๆ
Warm inside, cold <laughs> outside. You don't want to get up.
ข้างนอกก็เย็นเราเลยไม่อยาก จะตื่น
And then when you hit that snooze button, and then
แล้วพอเรา เอามือไปเอื้อม ปิดนาฬิกาปลุกนะ
the head will tell, it's so cold out there.
ในหัวมันก็จะ บอกเลยว่าข้างนอกหนาวมากๆ
I'm going to take
เลยขอเวลานอนต่อสัก5นาทีละกัน
maybe 5 more minutes. And your mind going to talk with your brain and say,
แล้วจิตของ เรานะก็จะคุย กับสมองเรานี่แหละ
oh yeah, baby, just
ใช่เลย
lying there is okay.
นอนต่อไปก่อนนะโอเคแล้ว
No problem.
ไม่ ปัญหาหรอก
I will comfort you. I will make sure you stay warm.
นอนหลับให้สบายไปเลย เดี๋ยวจะ คอยดูให้
You see,
ว่า
that head
นอน อบอุ่นดีนี่แหละเรา
talk with the mind, and the mind trying to comfort that head right away.
เห็นไหมว่า สมองกับจิตมันคุย กัน
These two is cheated us all the time.
มันหลอกพวกเรามา ตลอดเลย
Okay?
โอเคนะ
So
ซึ่งภายใน
within that 5 minutes, you have 5 hours later, you wake up.
5 นาทีนั้นเนี่ย มันก็กลายเป็น 5 ชั่วโมงแล้วพวกคุณก็ตื่น พากันนอน
You stay in bed and die in bed.
ต่อแล้วก็ตายบนเตียงนั่นแหละ
Just with one thought,
เพียงแค่ความคิดเดียว
we could lose the whole day or the whole life.
มันทำให้ เราเสียวันทั้งวันหรือไม่ก็ทั้ง ชีวิตไปได้เลยจริงไหม
Is that right? You would never know if you can wake up after that 5 minutes.
เรา ไม่รู้หรอกว่า เรา สามารถที่จะตื่นหลังจาก5นาทีนั้นได้ไหม
So what if you want to get up, but you couldn't?
และถ้าเรา อยากจะตื่นแต่ว่าเรา ทำไม่ได้
How can we do it?
เราจะทำยังไงล่ะ รู้ไหมว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งนะที่
There's one time when I
อาตมา
left United States
เดินทางออก จากอเมริกาเพื่อกลับไปที่
to go to Vietnam.
เวียดนาม
During those time, I work a lot at the temple,
ช่วง เวลา นั้นนะอาตมาทำงาน ที่วัดเยอะมากๆเลย
doing a lot of landscaping.
ดูพวก ที่ดินของวัด
And then when I went to Vietnam, just take a break.
แล้วพออาตมาไป เวียดนามนะ
I couldn't sleep that night when I arrived to Vietnam.
เหมือนแค่ได้พักแต่ก็นอนไม่หลับ
1 o'clock,
ประมาณตีหนึ่ง
I was in the morning, I was be able to close my eyes for a little bit.
ประมาณในช่วงตอนเช้าเนี่ย อาตมาถึงจะ
And then I set the alarm for 2 a.m.
ปิดตาลงได้นิดหน่อย แล้วก็ตั้งนาฬิกา
to get up to practice meditation.
ปลุกเอาไว้ตีสองเพื่อที่จะตื่นขึ้นมาฝึกสมาธิ
And then at 2 a.m., the alarm goes off.
แล้วพอตีสองนะนาฬิกาปลุกมันก็ ปลุก
Then my mind say,
แล้วจิตอาต มามันก็พูดว่าเมื่อคืนยังไม่ได้
I just sleep last night.
นอนเลย
I just got into the sleep mode for
เพิ่งนอน หลับไปได้แค่ไม่ถึง
just
1 ชั่วโมง
not even an hour. So
ขอนอน ต่ออีกนิดนึงดีกว่า
let's sleep a little bit more. Then from that time, and I lying there and I think,
และ หลังจากตอนนั้น นะอาตมาก็นอนแล้วก็คิด ว่านี่เรากำลังต่อรองอยู่
now you're trying to negotiate.
ทำไมเราขี้เกียจแบบนี้ล่ะ
You are so lazy. Don't do that.
ห้ามทำแบบนั้นเลยนะตื่นทันทีเดี๋ยวนี้เลย
Get up right away. And then I
แล้วอาตมา
sit right up and then go to the bathroom and take a shower.
ก็ลุกขึ้นมานั่งทันที แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำอาบ
Come out and sit for meditation.
น้ำออกมา แล้วก็มานั่งสมาธิ
Even though I know that I will be sleeping
ถึงแม้จะรู้แล้วว่าระหว่างนั่งสมาธิเนี่ยหลับแน่ๆ
while I meditate. But I
แต่ก็เตือนตัว
warn myself because I'm not lying there to sleep on that bed.
เองนะ เพราะ ว่าอาตมา ไม่ได้กำลังนอนบนเตียง
That is a victory already.
และนั่น แหละก็คือชัยชนะแล้ว
Even though if you meditate, you're still sleeping, it's okay.
ถึงแม้ว่าเราจะนั่งสมาธิ แต่ก็รู้สึกง่วงแต่มันก็
That is normal as long as you
ยังโอเค นั่นเป็นเรื่องปกตินะ
win yourself,
เพราะอย่าง น้อยเราก็ชนะตัวเอง
win all those laziness,
ชนะความขี้เกียจในตัวเรา
all those negotiating things not
ทุกสิ่งที่ เราต่อรองทั้งหมดน่ะ
good for us.
มันไม่ดีสำหรับตัวเรา
Okay?
เลยโอเค
So now if you want to get up, you really want to get up, but you couldn't.
ไหม ดังนั้น ถ้าเราอยากจะตื่นนะแต่ทำไม่
Let me tell you one technique.
ได้อาตมาจะบอกเทคนิคให้นะ
If when the alarm goes off
พอนาฬิกาปลุกมันดัง แล้วเนี่ย
and you still don't want to get up,
เรายังไม่ อยากที่จะตื่นเราให้เวลาตัวเองแค่5วิก็พอ
give yourself only 5 seconds to live. 5 seconds is way a lot already.
5 วินั่นก็คือมากมากๆแล้ว
Because within one breath going in without going out,
เพราะลมหายใจที่เข้าไป โดยที่ ไม่มีลมหายใจออกเลย
we already die.
นั่นคือเราตายแล้วนะ
So 5 seconds to survive, to stay, to live is a lot.
มีแค่ 5 วินาทีในการรอดชีวิต เพื่อที่จะมีชีวิตรอดอยู่ ถือว่าเยอะ แล้วเดี๋ยวเรามานับพร้อมกันเลยนะ
Let us all count together, okay?
โอเคไหม
Backward.
นับถอยหลังนะ
5,
5 4
4, 3,
3
2,
2 1
1,
ตื่น
get up.
ให้ตื่นขึ้นทันทีเลยนะหลังจากที่นับ
Get up right away after you count to one.
ถึง1แล้ว อย่าปล่อยให้ความขี้เกียจนั้น
Don't let that laziness and that mind
รวมถึงจิต และสมองนั้นน่ะมันโกงเรา
and that brain cheat us. I'm telling you, this body and this mind cheating us every single time.
บอกเลยนะ ว่า ร่างกาย แล้วก็จิตเนี่ ยมันหลอกเราตลอดเวลาเลย ให้เวลาตัวเองแค่
Just give us only 5 seconds to live.
5 วินาที เพื่อที่จะมี
Then you will win every single time.
ชีวิตอยู่ หลังจากนั้นนะเราจะชนะทุกสิ่งทุก อย่างเลย
You get up
เราจะ ตื่นไม่ว่าเราจะ
regardless how tired you are.
เหนื่อยแค่ไหนก็ตาม
And then after that,
แล้วหลัง จากนั้น
what should you do next?
พวกเราควรต้องทำอะไรต่อ
Shower?
อาบน้ำ
Okay.
โอเค
Not yet.
อ๋อ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
Not yet.
โอเค มี หลายอย่างเลย
Okay, a lot of things. Not yet.
อย่าพึ่ง
<laughs> Fold your
ให้เราตื่นขึ้น มาแล้วก็พับที่นอนทำให้มันเรียบร้อยเสียก่อน
bed sheet and make it look nice and neat. Okay?
โอเคไหม
Make sure <laughs> kick him off the bed.
แล้วก็อย่าลืมนะ เตะ แฟนเราออกจากเตียงด้วย
<laughs> Make sure you fold it in, make it look nice and neat.
ดูให้ดีนะว่า เราพับที่นอนให้เรียบร้อยแล้ว
Your portion, okay?
โอเคนะ
<laughs> Then go to the bathroom without your lover.
จากนั้นค่อยไปเข้าห้องน้ำโดยที่ไม่มีคนรักนะ
Make sure this is very important.
นี่คือสิ่งที่สำคัญ
Without your lover in that bathroom,
มากๆเลย ห้ามมีคนรักในห้องน้ำ
please go home and make a sign.
กลับ ไปบ้านนะก็ทำป้ายติดเลย
No lovers allowed.
ว่าห้ามคนรักเข้ามา
And put on that door.
ติดที่ประตูนั่นแหละ นั่นแปลว่า
Means don't take your cell phone to the toilet and talk.
คือห้าม เอาโทรศัพท์มือถือเข้าไปใน ห้องน้ำเด็ดขาด
And surf the internet.
ห้ามคุยโทรศัพท์แล้วก็เล่นเน็ต
Okay? And then go to the toilet and brush your teeth, do whatever you want to do.
โอเคไหม จากนั้น ก็ไปเข้า ห้องน้ำแปรง ฟันทำอะไร
Come out, get a piece of paper and a pen.
ก็ตามที่เราอยากจะทำ แล้วก็ออกมาแล้วก็ หยิบปากกาแล้วก็กระดาษ
Write down the statement, say, today is going to be my peaceful day.
เขียนประโยคนี้ลงไปว่าวันนี้จะเป็นวันที่ฉันมีความสงบ สุข
Today is going to be my peaceful day.
วันนี้จะเป็นวันที่ ฉันมีความ สงบสุข
Write that down and read it over and over with our eyes.
เขียน ลงไปแล้วก็อ่านด้วยสายตา ซ้ำไปซ้ำมา
It's very important to have this hand and this mind
นี่คือสิ่งที่ สำคัญมากๆเลยนะ
a job,
โดยการให้งานจิตและมือ ทำ
the same job to do together.
ให้งานมันทำด้วยกัน
That will remind you a lot throughout your day.
ซึ่งมัน จะช่วยเตือนสติ เราตลอดทั้งวันเลย
Okay? Today is going to be my peaceful day, and then read it over with your eyes and then read it out loud
ว่าวันนี้จะ เป็นวันที่ฉันมีความสงบสุข ให้เรา อ่านด้วยตา จากนั้นก็อ่านออก
with your mouth.
เสียง
To tell the universe that today is going to be my peaceful day so that no one in this world
เพื่อที่จะบอกกับ จักรวาลว่าวันนี้เป็นวันที่ฉันมีความ สงบสุข ไม่มี ใครบนโลกใบนี้สามารถจะทำวันของฉันพังได้
can mess that up except yourself.
ยกเว้นตัวฉันเอง
You are the only person who can mess your days up.
เราเป็นคน เดียวที่จะสามารถพังวันของเราได้
It's very difficult for us to have a peaceful day,
มันยากสำหรับพวกเรามากๆเลยที่จะมีความสงบสุข
but it's very easy for you to ruin it.
แต่มันง่ายมากๆ ถ้าเราจะทำให้มันพัง เราต้องใช้ความพยายาม
It's a lot of effort for you to have a peaceful day.
มากๆเลยในการ ที่จะมีวันที่สงบสุข ได้
So don't waste it.
ฉะนั้นอย่าเสียเวลาอีกเลย เพื่อที่จะบอก
To tell the universe that, and after that,
จักรวาลว่า
Your day.
วันของเราตลอดทั้งวันหลังจาก
Be mindful on every little thing you do, just one thing at a time.
นี้จะมีสติ กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำ
Do not multitask yourself anymore.
เราจะทำ แค่อย่างเดียวไม่ทำหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันอีกแล้ว พวกเราที่นี่ชอบทำหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันใช่ไหม
Are you all multitask? Then stop doing that.
งั้น เลิก ทำซะนะ
Just one thing at a time.
ให้จดจ่อกับสิ่งเดียวเท่านั้น
Eat, just focus on eating.
ถ้าจะกินก็แค่จดจ่อกับการกิน
Changing, brushing teeth,
ไม่ว่าจะ เปลี่ยนเสื้อผ้าแปรงฟัน
washing faces,
ล้างหน้า
washing your face, just
ก็แค่จดจ่ออยู่กับสิ่งเดียว
focus in that.
ไม่ใช่ทำสิ่งอื่นไปด้วย
Nothing else. It's because we always multitasking ourselves.
นั่นเป็นเพราะว่าเราชอบ ทำหลายๆอย่างใน
That's why we always
เวลาเดียวกันตลอดเลย มันเลยทำให้เราถูกเบี่ยงเบนได้ง่ายๆ
easy to be sidetracked. We cannot stay focused.
เราก็ไม่สามารถจดจ่ออยู่ได้
If you do one thing at a time, folding bed sheet,
แต่ถ้าเราทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งใน เวลาเดียวนะ
go to the toilet and doing one thing at a time,
เช่น พับที่นอนไปเข้าห้องน้ำเขียนประโยคนั้นลงไป
writing that message,
แล้วก็กลับมาที่ลมหายใจ
breathing, all those are practicing
นี่แหละคือการฝึกสติ
mindfulness. Train yourself to have a new habit of concentration.
ฝึกให้เรามีนิสัยของการทำสมาธิ ถ้าพวกเรา
If you all can do that,
ทั้งหมดนี้ทำได้ นะ
you will have peace.
เราจะมีความ สงบสุข
When you are at peace,
และพอเรามีความสงบสุขนะ
your family also
ครอบครัวของเราก็ สงบไปด้วย
at peace because they don't have to see your stressful face anymore.
เพราะ เขาไม่ต้องเห็นหน้าเครียดๆของเราอีกต่อไปแล้ว
Yeah,
ใช่ มันเป็นแบบ นั้นแหละ
sure, because if they see you stressed,
ถ้าเขาเห็นเราเครียด
they see you sad,
ถ้าเขา เห็นเราเศร้า
they cannot be happy.
เขาก็ไม่มีความสุขหรอก
If they still laugh and enjoy their life and
สมมุติว่าพวก เขากำลังหัวเราะ อยู่กำลังมีความสุขกับชีวิตตัวเอง
there's something
แล้วพอมันมีอะไรเกิดขึ้นมานะ
going on. Well, of course, if they mindful enough, they know that
แน่นอนหรอ ว่าถ้าพวกเขา มีสติมาก พอนะ
that person need to fix
เขาจะ รู้ด้วยตัวเองเลยว่า
her own thing.
คนพวกนั้น น่ะต้องจัดการตัวเอง
They will have to keep their own world,
เขาก็จะรักษาโลกของเขาเอาไว้
their own peace. That is how it's supposed to be.
รักษาความสงบของตัวเองเอาไว้นั่นคือ
But they cannot just laugh to your face.
สิ่งพวกเขาต้องทำ
They also gonna think because they also afraid to say something to you because you are not happy,
เขาไม่สามารถที่ จะมาหัวเราะกับเราได้หรอก เพราะเขาก็จะกลัวว่ากลัวจะพูดอะไรไปทำให้เราไม่พอใจ
right? So when you are at peace,
แต่ถ้าเรามี
your family will definitely be at peace as well.
ความสงบนะ ครอบครัวเราก็จะมีความสงบไปด้วย
And that is how peace begins.
และความสงบมันก็จะเกิดขึ้นแบบนี้ นี่แหละ
And each and every family have peace like that.
ทุกๆครอบครัวควรที่จะมีความ
It's spread out.
สงบสุขภายในบ้าน
Now that your mission is with the Venerable monks
อย่างที่กำลัง กระจายอยู่ตอน นี้ ที่พวกเราทุกคน
to spread this message, to spread this peace
ร่วมเดินไปพร้อมกับอาตมา
to every single
ช่วยกัน กระจายความสงบสุขให้
family
กับทุกๆครอบครัว
that you know. Imagine if everybody was doing the same job, same thing together and practicing mindfulness,
ลองจินตนาการดู นะถ้าทุก คน ทำเหมือนกัน ฝึกสติไปด้วย
and then
กัน
spread that message.
แล้วก็ ส่งข้อความนี้ออกไปว่าวันนี้จะเป็นวันที่ฉัน
Today is going to be my peaceful day to the universe,
มีความสงบสุขให้กับจักรวาล
every single day. That universe will shower back down with
จักรวาลก็จะส่งความรัก
love and kindness and compassion and peace.
ความเมตตาความเห็นอกเห็นใจ
So this world will be bloom
ความสงบสุขให้กับโลกใบนี้
and flourish. Peace will be bloom and flourish throughout this universe.
แล้วโลกใบนี้ก็จะเบ่ง บานไปด้วยความสงบสุขสวยงามไป
That is how peace works.
ทั้งจักรวาล
That is how this world become a better place for all
นี้เลย แล้วโลกของเรา ก็จะกลายเป็นที่ที่ น่าอยู่
beings to live.
That is how we
นี่คือวิธี ที่เราจะมาสร้างความสงบสุขไปด้วยกัน
make peace together. Together, not alone.
ทำไป ด้วยกันนะไม่ใช่คนเดียว เพราะลำพัง
Just the venerable monks doing this
แค่คณะสงฆ์ทำภารกิจนี้เพียง
is not possible.
ลำพังก็คงจะเป็นไปไม่ได้
We started out 16,
จากเริ่มต้นมีพระแค่ 16-17 รูปเท่านั้น
17 monks, and now look, we have millions and millions of
แล้วทุกคนดูตอนนี้สิ มีเป็นล้านๆคนเลย
people, peacemakers, just like everyone
ทุกคนเป็นผู้สร้างความสงบสุขให้กับโลกใบนี้ด้วยกัน
here. We are making this history together, not just
เรากำลัง สร้างประวัติศาสตร์ไปด้วยกันไม่ใช่แค่ คณะสงฆ์นะ
Would you like that?
มันดีมากๆเลย
Thank you. So let us all practice this together starting from tonight.
งั้นพวกเรามาฝึก ไปด้วยกันเลยนะ เริ่มตั้งแต่คืนนี้เลย
Yes? When you go home tonight,
เวลาที่เรากลับบ้านไปคืน นี้นะ
when you get up from here, what should you do?
เวลาที่คุณจะออกจากที่นี่ไปเนี่ย คุณต้องทำอะไร
Huh? Read today's going to be my peaceful day.
ดูลม หายใจแล้วก็พูดว่าวันนี้จะเป็นวันที่ฉันมีความสงบสุข
Yeah? No, no. Right now, if you get up right here,
ไม่ยังไม่ใช่ตอนนี้ พวกเรากำลัง จะออกจากที่นี่
you trying to get out this area,
ไปใช่ไหมกำลังจะลุกออกไปจากที่
what is your first thing to do?
นี่ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือ
Okay, don't breathe when you drive.
โอเคอย่าดู ลมหายใจขณะ
Don't pay attention to the breathing <laughs> when you drive.
ขับรถนะ อย่าไปจดจ่ออยู่กับลม หายใจเวลา
This is very dangerous here.
ที่ขับรถเพราะมันอันตราย มากๆเลย
When you get into an accident and the officer asks you, oh, the monk just told me that.
ไม่ใช่ ว่าขับรถไปแล้ว เกิดอุบัติเหตุแล้ว พอตำรวจถามก็จะบอกว่า อ๋อ ก็เนี่ยพระบอกให้ทำแบบนี้อย่าเด็ดขาดเลยนะขับรถเนี่ย
Don't do <laughs> that, okay? When you drive, not the breathing,
ห้ามดูลมหายใจ
but your eyes on the road.
ให้เราเอาตาดูถนน
Okay?
แล้วก็จดจ่อ
Focus, not listening to anything or not focusing in your breathing,
ไม่ใช่ฟังนู่นฟังนี่นะ
but eyes on road.
อย่า ดูลมหายใจนะ ให้ตาอยู่ที่ถนน
Okay. When you leave this area,
โอเคนะ พอออกจากที่นี่ ไป
the first thing you should do
สิ่งแรกที่ต้องทำ เลยก็คือ
is to be mindful on each and every step you make,
มีสติ อยู่ทุก
either forward
ก้าวย่างที่เดิน ไม่ว่าจะเดินไป ข้างหน้าหรือถอยหลัง
to head to your car, wherever you park.
เดินมุ่งหน้าไป ที่จอด
Each and every step from here to your car,
รถ ทุกๆก้าวที่เดินจากตรงนี้จนไปถึงที่รถน่ะ
that counts. If you're mindful with each and every step,
เราจะ ต้องมีสติ อยู่กับทุกก้าวเลยนั่นแหละคือความสงบ
that is peace. If you're not mindful, somebody bump into you, somebody just push you,
ถ้าเราไม่มี สตินะ ถ้าใครมา ชนเรานะ
or step on your toe,
หรือว่ามาเหยียบเท้าเรา
you get mad or you react,
เราก็จะโมโห แล้วเราก็จะตอบโต้
or you give him a bullet eyes,
กลับไปเลย เราก็จะมองแรงใส่เขา
then your peace already fragile.
และตอนนั้นความสงบสุขก็แตกสลายเรียบร้อย
Very easy to break it.
มันแตกง่ายมากๆเลยนะ ความสงบสุขเนี่ย
So
ดังนั้น ให้เรามีสติอยู่กับทุกก้าวย่างของเรานะ
mindful on each and every step from here to your car.
จากที่นี่จนไป ถึงที่รถของ
Mindful when you driving home.
เรา มีสติ ระหว่างกลับถึงบ้าน
And then when you got home,
แล้วพอ กลับถึงบ้าน
what should you do? The first thing, what should you do?
แล้วสิ่ง แรกที่ต้องทำอะไร
Breathe?
หายใจเหรอ
Oh, you <laughs>
นี่ พวกเราเนี่ย
No, I think that you need to go to the toilet.
อาตมาคิดว่าคงต้องไปเข้าห้องน้ำกันละมั้ง หลาย คนก็จะอั้นฉี่กันเอาไว้นะ
Probably you've been holding it. Go to the toilet, okay, do your thing
ไปเข้าห้องน้ำซะนะโอเคไหม
without lovers.
ทำภารกิจอะไรของคุณให้ เรียบร้อย
Remember that. No lovers in toilet.
และจำไว้เสมอเลยว่าห้ามเอาคนรักเข้าไปในห้องน้ำโอเคไหม
Okay? Go to the toilet, go get, and after that, go get food.
ไปเข้าห้องน้ำ จากนั้น ก็ไปหาอาหารกิน
What do you really need?
ไม่ ว่าจะทำอะไรก็ให้
One thing at a time, right?
จดจ่ออยู่แค่สิ่งเดียวเท่านั้นนะ
Right. Even if you have to check on Walk for Peace page, it's okay, no need.
ถึงแม้พวกเราจะเข้าไป เช็คเพจ Walk for Peace นะ
Okay?
ไม่จำเป็นเลยไม่ต้อง
<laughs> Just focus on eating, all right?
แค่จดจ่อกับการ กินของเรานะ
And that's tomorrow, start your day with today's going to be my peaceful day.
แล้ว พรุ่งนี้ก็เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการบอกตัวเอง ว่าวันนี้จะเป็นวันที่ฉันมีความ
Thank you so much, everyone.
สงบ สุข
May you all be well, be happy, and be peaceful.
ขอบคุณทุกคนมากๆนะ ขอให้ทุกคนร่างกายแข็งแรงมีความสุข และมีความสงบสุขกันทั่วหน้าเลยนะ ขอบคุณมากๆเลย